กล้วยอยู่ไหนอะกล้วยกล้วย
มามามา
มันจะกินนมแล้วเจ๊
ชนเลยวะ
มันจะกินนมแล้วสิ
ชนเลยวะ
มันจะกินนมแล้ว เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวแม่ไปเอานมให้
โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวแม่
นมก็กล้องหนึ่งมันกินหมดปะ
โอ้มันกินมึงดูเห็นขวดแล้วมันจะขับ ออกมันจะก็มาเนี่ย
ไอ้ควาย <laughs> ไอ้ควาย ไอ้ควาย <laughs> มาแล้ว <laughs> มึงนี่ พ่อแม่มึงไปไหนเนี่ย ไม่เอามึงเนี่ย ฮะ พ่อแม่มึงไปไหนเนี่ยไม่เอามึงเนี่ย อัดวิดีโอไว้ นั่นเหรอ โอ้ไม่พอแล้วนะ